ได้เกิดความรุนแรงระลอกใหม่ในเวเนซุเอลาครับหลังจากเมื่อวานนี้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภารัฐธรรมนูญซึ่งประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรยืนยันเดินหน้าจัดต่อไปแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านจากประชาชนรวมถึงนานาชาติโดยเฉพาะสหรัฐที่ขู่คว่ำบาตรก็ตามล่าสุดนี้มีผู้เสียชีวิตจากความรุนแรงแล้วอย่างน้อยสิบคนครับ ประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรแถลงวันนี้ครับอ้างชัยชนะในการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจำนวน ห้าร้อยสี่สิบห้า ที่นั่งเมื่อวันอาทิตย์หลังมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยบอกว่าเป็นการเลือกตั้งที่มีผู้ใช้สิทธิ์มากที่สุดในรอบ สิบแปด ปีครับ แต่ฝ่ายค้านแย้งนะครับว่ามีการโกงการเลือกตั้งเกิดขึ้นและมีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมากถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่งดออกเสียงพร้อมกับยืนยันว่าจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งและปลุกระดมมวลชนออกมาชุมนุมประท้วงทั่วประเทศในวันนี้และชุมนุมใหญ่ในกรุงการากัสเมืองหลวงในวันพุธซึ่งจะเป็นวันที่สภาร่างรัฐธรรมนูญเข้ารับตำแหน่งครับ ที่ผ่านมาฝ่ายค้านรณรงค์คัดค้านการเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญครับโดยความวิตกว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะให้อำนาจประธานาธิบดีมาดูโรมากขึ้นและก็จะยุบรัฐสภาที่มีพรรคฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากอยู่โดยผลสำรวจก่อนหน้านี้พบว่าผู้ตอบคำถามกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คัดค้านการเลือกตั้งนี้ครับ การเลือกตั้งนี้จัดขึ้นท่ามกลางเหตุระเบิดโจมตีขบวนรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจทำให้มีผู้บาดเจ็บ เจ็ด นายครับและตำรวจเผาทำลายมอเตอร์ไซค์ของนักข่าวที่ติดตามรายงานการประท้วงขณะที่ผู้ประท้วงก็ก่อเหตุทำลายหน่วยเลือกตั้งและปิดกั้นถนนทำให้ตำรวจต้องเข้าสลายและใช้กระสุนจริงด้วยในบางแห่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สิบ คนโดยเหตุนองเลือดล่าสุดครับทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตจากการประท้วงรายวันเพื่อขับไล่ประธานาธิบดีตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนแล้วครับ ขณะที่สหรัฐสหภาพยุโรปแคนาดาและก็อีกหลายชาติในละตินอเมริกาประณามการเลือกตั้งครั้งนี้ครับโดยสหรัฐเนี่ยบอกเลยว่าเป็นความพยายามรวบอำนาจแบบเผด็จการนอกจากนี้มีรายงานว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจพิจารณาลงโทษคว่ำบาตรเวเนซุเอลาด้วยการงดส่งออกน้ำมันดิบชนิดเบาของสหรัฐที่เวเนซุเอลามักนำเข้าเพื่อนำไปใช้ผสมกับน้ำมันดิบชนิดหนักก่อนส่งออกครับ